ครับก็สวัสดีเช้าวันนี้นะครับ มาดูกันครับว่าเราจะหมานไหมนะครับ อากาศเช้าๆนะครับ เย็นมากครับ เราก็จะมาดูกันครับว่า ดูบ่วงกันก่อนครับ โอ้นิ่งเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นิ่งเงียบกริบครับ ครับ เงียบกริบครับนี่ ไม่หมานครับไม่หมาน ไม่ว่ากันครับ ไม่หมานเราก็ ไม่หมานครับ เงียบกริบ ไม่หมานเราก็ไม่หมานครับ บ่วงเลยครับหมานไหม ไม่หมานนะครับ บ่วงเราก็ไม่หมานนะครับ หวานไปครับ เดี๋ยวค่อยดูมุ้งกุ้งกันนะครับ ขอดูบ่วงก่อนนะครับ เงียบกริบครับ เงียบกริบครับ สามหลัง ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาดูมุ้ง กุ้งกันดีกว่า เราจะหมานไหมนะครับ แกะผิดนะครับ มือแข็งครับมือแข็ง แกะผิดเลย ครับ ไปแกะที่บ้านกันนะครับ ได้ปลาซิวได้กุ้งอยู่นิดหน่อยครับ โอ้ย เอ้ย ครับ มีกุ้งมีปลาซิวอยู่เล็กน้อยครับ ไปรวมๆกันครับ <laughs> การหาอยู่หากินแบบ บ้านๆของเรานะครับ มีเล็กน้อยก็ว่ากันไปครับ มีบ้าง มีตัวบ้าง ไม่มีตัวบ้างก็วานไปครับ ไปครับ ไปต่อครับ มันอยู่ไกลกันครับ วันนี้ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ก็พอมีเล็กๆน้อยๆครับ ไปครับ ครับ มุ้งลวด มุ้งกุ้งเราดีกว่าครับ บ่วงไม่ติดสักหลังนะครับ เนี่ยครับ มุ้งกุ้งกันดีกว่าครับ ประมาณไหนนะครับ โอ้ ไม่มีเลยเข้าเลยครับ หลังนี้ เงียบกริบครับ ไม่มีเลยเลยนะครับ หว่านไปครับ สงสัยอากาศหนาวเย็นนะครับ ไม่เข้า <laughs> เงียบกริบ ไม่มีเลยนะครับ หว่านไปครับ เมื่อไม่หมานเราก็ไม่หมานเหมือนกันแหละครับ ไม่มีอะไรเลยครับ หลังนี้ ทั้งบ่วงทั้งกับ ทั้ง มุ้งกุ้ง ไม่หมานเลยครับ ไปครับ ไปดูต่อไปกันครับ ดูครับ ไม่หมานสักอย่างเลยครับ ว่า เราดูทั้งสองเลยหมานไหมไม่หมานก็บากันไปครับ เงียบกริบครับ ครับ ไม่เข้าเลยครับ เงียบกริบนะครับ ไม่เข้า ครับดูมุ้งกุ้งกันครับ โอ้ย มีกุ้งตายอยู่2-3 ตัว อะไรกันเอ่ย ไม่เข้าเลยครับ ไม่เข้าก็หว่านไปครับ วันนี้จะหมานไหมเนี่ยวันนี้นะครับ <laughs> หลังแรกปลาอยู่4-5 ตัวนี่ก็มีกุ้งอยู่ 2-3 ตัวครับ เอ้ย สงสัยอากาศเย็นครับ หนาว เปลี่ยนที่ด้วยครับ เหยื่อไม่อาจจะยังไม่คุ้นเคย ผ่านไปครับ ตามสภาพครับ เราก็ค่อยว่ากันไปเรื่อยๆว่ามันจะหมานไหมนะครับ ไม่หมานแล้วก็ จัดไปนะครับ ไปครับดูหลังต่อไปนะครับ โอ้ กุ้งกันดีกว่าครับ วันนี้ไม่รู้จะหมานอะไรมั่งไม่หมานอะไรมั่งนะครับ หวานไปครับ โอ้โห ไม่มีอะไรหมานเลยครับวันนี้ ไม่หมานนะครับไม่หมานเลยครับวันนี้ รู้สึกว่าเราจะไม่หมานกันแล้วล่ะครับวันนี้นะครับ มีอะไรเข้าไม่มีอะไรเลย กุ้งก็ไม่มีสักตัวครับ ไม่มีความหมานเกิดขึ้นแล้วครับ ไม่มีสักเล็กไม่มีสักน้อยกันเลย ครับ ผ่านไปครับนะครับการหาอยู่หากินหมานก็ผ่านไปตามหมาน ไม่หมานแล้วก็ไม่หมานนะครับ <laughs> ไปครับ ไม่มีอะไรครับมีแต่เหยื่อครับ ไม่มีกุ้งสักตัวด้วย ไปครับ ดู กุ้งเราดีกว่าครับ ไม่บ่วงไม่หมาน ไม่มีกุ้งเข้าแล้วครับ มีอยู่ 4-5 ตัวเองครับ <laughs> วันนี้สงสัยจะไม่หมานจริงแล้วครับ วันนี้เราไม่หมานครับ เราไม่หมาน อยู่ 4-5 ตัวนะครับ เล็กน้อยนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า อีกหลังหนึ่งอยู่ไหนเนาะนี่ลืมที่ใส่แล้วมั้งเนี่ยเรา ครับวันไม่หมานก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่ได้นะครับ <laughs> ทั้งกับเหล็กทั้งบ่วงทั้งมุงกุ้งวันไม่หมานครับ อากาศเย็นครับ หวานไปครับไปครับ ครับหลังสุดท้ายก็ไม่หมานครับ ไม่มีสักตัวเลยครับ <laughs> หวานไปครับ วันไม่หมาน ครับ หนาวเย็นด้วยอีกต่างหาก บ่เขาฮอดกุ้งบ่เขาฮอด หนูเลย เขาเนี่ย พอหยิบพอหยอดนี่แหละ
มาฟ้าวที่มือก็ได้โอ้ผู้ใด
<laughs> ไม่หมานกันสักคนแล้วครับพี่น้อง ไปครับดูสรุปกันครับ ครับก็ อยู่ที่โน่นคนเยอะนะครับ มีหลายคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลยต้องรีบ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับ <laughs> มาดูกันครับ พอได้ก้อยอยู่นะครับ กุ้ง ครับ ถึงจะไม่หมานแต่รวมกันแล้วก็ มีพอได้ก้อย พอได้นี่อยู่ครับ อาจจะมีหัวอาหารปนๆหน่อย แต่ฝั่งของกุ้งก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็พอได้ก้อยอยู่ครับ นี่ครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า <laughs> คนมันเยอะนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับกับหนูก็ไม่ผ่านสักอันนะครับ กับหนูบ่วงหนู ก็จะได้พออยู่พอกินกับ มุงกุ้งนี่แหละครับนะครับ สวัสดีครับ